ไก่สดๆใหม่ๆ ไก่ลาดเนาะแต่แซ่บเนาะโตนึงเท่าได้เนี่ย
ไก่แสนสาว
ไก่เนาะแต่แซ่บเนาะ
แม่น
ไก่ผัดปลาแดกเด้อแซ่บ
ปิ้งไก่ แซ่บเลย ถือว่าอาหารประจำงานบุญ นมัสการพระธาตุหลวงนี่หลักๆก็จะมีปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ต้มไก่ เดี๋ยวจะผ่าย่างเลาะเบิงว่าจะมีอย่างใดเนาะ นี่เนาะต้มไก่เนาะต้มไก่ลาดเนาะแซ่บๆเนาะ ก็จะมีปิ้งแดงอันนี้เป็นปิ้งไก่ ปิ้งไก่ลาด แซ่บเนาะก็จะท่าไว้เนาะ ท่าปลาแดกว่าแม่นเนาะ
ไก่ผัดปลาแดกเด้อแซ่บ
ปิ้งไก่ท่าปลาแดกเนาะ แซ่บเลย มาซ่าหมดเนาะ <laughs> แซ่บเลย
ไก่แซ่บ
อยู่นี่เนาะก็จะพาครอบครัวเนาะมานั่งกินอาหารเช้าอยู่นี่ ปิ้งไก่ต้มไก่ ไม่ไหม้เนาะไก่ลาดเนาะแต่แซ่บเนาะโตนึงเท่าได้เนี่ย
ตัวหนึ่ง150,000
ตัวหนึ่ง150,000 กีบเนาะ
โดยรุดได้อยู
ลด่ได้อยู่เนาะไม่ค่าใจดี <laughs> อันนี้เนาะเป็นจังได้ค่ายดีบ่ในงานบุญ
พอได้ขายอยู่
บ่ได้ค่ายเนาะ นี่เนาะต้มไก่นะไก่ลาดเนาะแซ่บๆเนาะ
ต้มไก่แซ่บๆเด้อ
มันจะมีต่ำพร้อมเนาะมีต่ำ
แม่เรามาแต่มีกา
อันนี้มันต่ำ
เราอยากมาทานหลวงจังไหนก็อยากมา
มีต่ำ อันนี้ต่ำมังคง
ตำบักหุ่ง
ต่ำมังคงเนาะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเนาะ ลูกสาวตามเองแซ่บเนาะ
แซ่บลูก ไผมักตามอัธยาศัยไผมักส้มมักหวาน
เลย
ง่าย
อยู่พี่จะใส่ปลาแดกไหมเนาะปลาแดกเป็นหลักเนาะ ตำใส่ปลาแดกเลย
โดยแต่ว่ามีบางคนก็บ่อยากใส่ก็ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
ตำบักหุ่งน้ำปลาก็ได้
บางคนก็
แต่ว่าคนลาวส่วนหลายก็อยากปลาแดกล่ะลูก
ปลาแดกเนาะ <laughs> โอเคเลย
ขอบใจเด้อ
ได้เข้าใจไล่เลย นะ เนี่ยแล้วก็จะมีหลายๆจุดนะที่ว่าสามารถมานั่ง นะมานั่งแล้วก็พากันซื้อต้มไก่ปิ้งไก่ นะกินอาหารเช้าหลังจากนั้นก็จะพากันกลับ บ้านกลับซองเนาะ บางคนมันก็จะซื้อไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ ต้มไก่ปิ้งไก่เนาะ ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ พากันมานั่งเนาะได้บรรยากาศเลยเนาะ นี่นะ นี่ต้มไก่ ต้มไก่ลาด อ้าวแซ่บเลย
ซอยเด้อถ่ายรูปแล้วถือซอย
ใหม่ๆเลย เลย <laughs> ว้าว
แม่ป้า
ใหม่ๆเนาะสดๆสดๆใหม่ๆ
คือเอ้ยบ่เอ้ยแม่ป้าซะเจ้างามก็เขาขอนำเจ้าตรงนี้
เลือกได้เด้อสองอัน50 บาท
ก็มีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มาซื้อเนาะ
ตัวนี้มันบ่ธรรมดา อันนี้ตัวน้อย
ซื้อกินอยู่นี่ก็ได้เนาะซื้อกลับบ้านก็ได้
อันนี้ตัวนึงอันแสน
ต้มไก่แซ่บๆ
ประหยัดแล้วประหยัดแล้ว
ก็จะมีใน มื้องานบุญนี่เท่านั้นเนาะ
เมืองโลกจนถึงตายไก่ใหญ่
ไล่ปิ้งไก่ลาดป่าธรรมชาติโอ้ อันนี้ปลาคอ ปิ้งปลาคอปลาดุก
มาเบิ่งไก่ลูกมันเป็นไก่ลาดบ่
นี่เนาะปลาดุกหนาเนาะ
บ้านใด
แซ่บเลย
นาแก้ว
ใหม่ๆสดๆเนาะ มีหลากหลายเนาะอาหารการกิน อันนี้เป็นส้มเนาะส้มนั่งส้มผักกาด
ส้มนั่ง เอาไหม
นี่หลากหลายเลย
ไก่ตัวแสนซาวไก่แสนซาว
ไก่เนาะแต่แซ่บเนาะ
แม่น เลือกเลย
มีข้าวปุ้นเลย
เปะอันนั้นนะ
นี่นะต้มไก่สดๆใหม่ๆ
แมน
ต้มไก่ลาด อาหารการกินเนาะหลายนะอันนี้ป่า ธรรมชาติเนาะ อาหารการกินก็ถือว่ามี หลากหลายเนาะมีปิ้งปลาต้มไก่ปิ้งไก่ แต่ว่าส่วนหลายนี่จะ มีต้มไก่ปิ้งไก่เนาะ เพราะว่าจะเป็นอาหาร ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ในงานบุญนี้เนาะ
ซุปปลา ซุปปลา
อันนี้ก็ปิ้งปลาคอเนาะ
สาธุ
คอต้มไก่
แม่ออกไม่นอกไม่คือทุกคนเนาะ แม่ออกสีพัน บาทหน้าซาร่าตอนยอดจำนวนปัจจัย 50,000 กีบสาธุแล้วก็ไม่ออกไม่นอนเนาะ ไม่ออกเตียง
ต้มไก่มีข้าวหลาม
แต่หกคนจะต้องเป็นคน 100,000 กีบ
มีหลายคนเนาะมานั่งอยู่จุดนี้เนาะ หลังจากที่มาใส่บาตรแล้วก็มาซื้อ ต้มไก่กินข้าวปุ้น นี่เนาะ ข้าวปุ้นต้มไก่
อยู่พื้นไห่เด้อ
แต่หกคนกีบ50,000 กีบแล้วไม่ออกเนาะ
แซ่บเลย
ไม่ออกหลอกเพชร ไม่ออกหลอกเพชรต้มไก่ แต่หกคน50,000 กีบ
อันนี้ก็จะเป็นความสุขของนักบุญเนาะ หลังจากเฮ็ดบุญแล้วก็พากันกินข้าวสามัคคี
ลูกสาวบ่เนี่ย
จะเต็มหมดเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ซอกบอนนางอยู่เนาะบ่มีบอนนางเนาะคนไล่ นะคนจะเต็มหมดเลย อันนี้ข้าวหลาม
ข้าวหลามบ้านให้ปากงืมเด้อ
อันนี้ข้าวหลามเนาะแต่แซ่บเลยเนาะ
ข้าวหลามแซ่บ
โต120,000กับ150,000
อันนี้ไก่ต้มไก่ ไก่หมดแล้วเนาะ ว้าว สุดยอดเลยนี่เนาะใหม่ๆสดๆเลย แซ่บเนาะไก่ลาดเนาะ อันนี้ข้าวต้มหมูป่ะ ข้าวต้มหมูเนาะ โอ้ มีข้าวกำแดงนะเนี่ย อันนี้ข้าวกำเนาะ แต่แซ่บเลยนะข้าวกำเนาะ ข้าวหลาม อันนี้ข้าวหลามเนาะ ใหม่ๆเลย แซ่บเลยในงานบุญนี้เนาะจะมีข้าวหลาม ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ อันนี้ข้าวยังข้าวห่างวะเนี่ย
ข้าวเมา
ข้าวเมาเนาะโอ้อันนี้ข้าวเมา เราเนาะแต่แซ่บเนาะ มีหลายๆคนเนาะก็ซื้อไปเนาะข้าวเมาเนาะ
เอาแล้วนะ ถุงหนึ่ง
แต่แซ่บเลยข้าวเมา ทงเท่าได้หัวเนี่ย ทงเท่าได้เนี่ย ทงหนึ่ง10,000 กีบเนาะโอ้ข้าวเมา นี่นะ แซ่บเลย นี่เราสามารถซื้อ เอาไปกินอยู่เหือนได้เนาะ
ซื้อให้แน่หักเดือนหนึ่งคุณได้สิมา
แต่ที่ว่าเพิ่นยังบ่ได้นึ่งเลยเนาะ
วันที่10
ข้าวเมาเด้อข้าวเมาเด้อ
ข้าวเมาเนาะ <laughs> แต่แซ่บเนาะท่องละ10,000เลย
ถุง10,000 กีบ 10,000 กีบ
นี่นะข้าวเมา โอ้ว้าวเนาะ อาหารการกินเนาะในมื้อบุญนี่หลากหลายเลยเนาะ นี่ ข้าวเมา แซ่บเลยเนาะ มีข้าวเมาข้าวหลามเนาะ อันนี้ข้าวหลาม มีหลายๆคนเอาไปมาใส่บาตรแล้วก่อนกลับบ้านก็ซื้อข้าวหลาม นะ กลับไปนำเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงเนาะการใส่บาตรตอนเช้าก็แล้วแล้วนะคะก็มีผู้คนเนาะที่เพิ่นพากันมาใส่บาตรเนาะก็จะ พากันมากินข้าวอยู่ จุดนี้ก็ไล่เลยเนาะ ซึ่งว่าอาหารการกินในมื้อนี้เนาะที่พาเลาะเบิ่งหลักๆก็จะมีต้มไก่เนาะ
ต้มไก่ปิ้งไก่ปิ้งปลา
ต้มไก่ปิ้งไก่ ก็มีปิ้งปลาเนาะ
ปิ้งไก่ค่ะ
ช่วงเช้าๆเนาะก็จะมี หลายๆคนเนาะเพิ่นก็ พากันมานั่งกินข้าวเช้าเนาะหลังจากที่ว่าใส่บาตรแล้ว
โอ้ย
นี่เนาะ บรรยากาศนี่ก็จะคึกคื้นเลยเนาะ
เอาไปแล้วก็เอามาใหม่มาเอาใหม่
อันนี้มีข้าวอันนี้ข้าวปุ้นเนาะนี่เนาะ แต่แซ่บเลยเนาะข้าวปุ้นเนาะ
เจ๊สวยเด้อจอยเด้อ
มีข้าวปุ้นต้มไก่ปิ้งปลา ปิ้งไก่เนาะ แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกเนาะ หลากหลายเลยเนาะ สามารถมาชิมได้เนาะ แล้วก็จะมีข้าวหลามแดเนาะ ในมื้อบุญนี่ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะข้าวหลามปิ้งไก่
มีโชค
เนาะ
มานะเท่าไหร่
อันนี้เนาะก็ ไก่ ต้มไก่ปิ้ง ไส้อั่วเนาะ ไส้อั่วหมู ข้าวเหนียวเนาะ
เอาไปไว้ก่อนมานะแล้วก็มาใหม่ เฮ็ดอยู่
นะบางคนเพิ่นก็ ห้าก็มาเนาะ ก็พากันมาใส่เนาะยังใส่ได้อยู่เนาะประมาณ9 โมง 9 โมง น่าจะแล้วอยู่ประมาณ10 โมงเนาะตอนนี้แดดก็ออกมา ฮ้อนแล้ว
อันใดก็
อยู่จุดนี้นะมันจะขายข้าวหลาม
เป็น95ค่ะ
นี่นะข้าวหลามเนาะ ก็แซ่บเลย
อันนั้น3,000
ข้าวหลามเนาะที่เป็นเอกลักษณ์เนาะใน บุญนมัสการพระธาตุหลวงเลยเนาะ ใหม่ๆเนาะมันก็จะเฮ็ดใหม่ๆเนาะสดๆมาขายตอนเช้าเนาะ หลังจากใส่บาตรแล้วก็สามารถซื้อ ไปฝากพี่ฝากน้องฝากครอบครัวเนาะ ให้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ร้อนๆสดๆข้าวหลาม นี่นะก็ จะเป็นบรรยากาศเนาะในมื้อ ใส่บาตรตอนเช้าเนาะ ที่ผู้คนพากันมา กินข้าวเนาะซื้ออาหารกันกิน